เอาจริงๆนะพี่หมอนผมอยากถามพี่นานแล้วพี่อยู่กับน้องโจสองคนน่ะ พี่นอนอังทั้งคืนไหม
อังอังอังโจเจบดา
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการคุยกันต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 12 ครับผม เอาละครับเพื่อนๆหลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมอยู่ดีๆรายการคุยกันต่อโผล่มาก่อนรายการเล่าเรื่องเป็นต่อนะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับการเล่าเรื่องเป็นต่อเนี่ยเนื้อหามันเป็นเรื่องราวของการ spoil เนาะแล้วก็ spoil แบบเต็มๆเลยล่ะครับจริงๆวัตถุประสงค์ของการทำเล่าเรื่องเป็นต่อเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนหาดูซิทคอมเป็นต่อได้ยากนะครับบางคนก็ไม่อยากสมัคร VIP ของเว็บ iQiyi นะครับเราก็เลยทำรายการเล่าเรื่องเป็นต่อให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับว่าซิทคอมเป็นต่อไปถึงไหนแล้วแต่ณปัจจุบันนี้ตอนนี้นะครับตัวเว็บ iQiyi เองก็สามารถเปิดให้เราดูฟรีได้ในบาง EP เก่าๆแล้วนะครับและเพื่อนๆก็มีแนวทางที่จะมุดน้ำดำดินแบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนั่นแหละฮะที่สามารถไปดูในแพลตฟอร์ม YouTube ได้นะครับดังนั้นเราก็ขออนุญาตประกาศตรงนี้ว่าเราจะเลิกทำเล่าเรื่องเป็นต่อแล้วนะครับเราก็เลยมาที่รายการคุยกันต่อกันนั่นแหละครับผมซึ่งรายการคุยกันต่อเราจะมาคุยเรื่องราวของเป็นต่อที่ได้ฉายไปล่าสุดนี้ก็คือ EP ที่ 12 นี่แหละครับเราจะหยิบประเด็นเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกันตามภาษาแฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อนั่นแหละครับผมดังนั้นบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับใครยังไม่ได้ดูซิทคอมเป็นต่อแล้วก็ไปหาดูกันก่อนนะเพราะเนื้อหาทั้งหมดนี้จะมีเนื้อหาของการ spoil ของซิทคอมเป็นต่อ EP ล่าสุดอยู่ด้วยครับเอาละครับเข้าใจกันแล้วแล้วก็ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ยังไงน้องต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่อุตส่าห์แบ่งอาหารให้น้องกิน
อย่าเพิ่งด่วนขอบคุณฉันเลยโยม
ครับ
เรื่องราวมันมี2ฉากนะครับเหมือนในตัวอย่างเป๊ะเลยมีหนุ่มคนหนึ่งมาชอบพี่หมอนครับผมอีกฉากหนึ่งเรื่องราวของพี่ก๊อฟกับพี่อู๊ดจะต้องเปลี่ยนชุดกันโดยเหตุผลประกลใดก็ไม่รู้ละเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผมถ้าเพื่อนๆได้ดูใน EP ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็จะคุยกันรู้เรื่องอยู่นะยังไงก็กลับไปดูก่อนครับผมเรื่องราวเปิดมาก็ทำให้เราหายคิดถึงพี่ยมกับพี่หมอนเลยล่ะครับเพราะพอเปิดปุ๊บพี่ยมกับพี่หมอนมาก่อนเลยครับแล้วก็เล่นมุกโปปะโชชะโชงชางเลยนะ <laughs> มีการตบกันพัวผะพัวผะด้วยแล้วพี่ยมก็ยังกวนประสาทพี่หมอนอยู่เหมือนเดิมนะครับแถมแกไม่มาคนเดียวด้วยฮะใน EP นี้แกพาสักกลินมา2รอบเลยนะแกทั้งตบสักกลินทั้งถีบสักกลินเลยนะ <laughs> เป็นแบบไหนไปติดตามกันเอานะครับผมนี่น่าจะเป็นทีมงานเขียนบทหรือไม่ก็ทีมงานเป็นต่อนี่แหละครับที่เห็นว่าพี่ยมกับพี่หมอนเนี่ยหายไปนานแล้วแฟนๆซิทคอมเป็นต่อก็คิดถึงทั้งสองคนนี้นะฮะก็เลยให้บทซะเยอะเลยให้แบบเต็มที่พี่ยมนี่เฉิดฉายเลยนะฮะใน EP นี้เรียกว่าความสนุกสนานของซิทคอมเป็นต่อที่แท้จริงกลับมาแล้วครับผมแต่ความสนุกของพี่ยมกับพี่หมอนกลับมาเนี่ยแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเอกของซิทคอมเรื่องนี้กลับหายไปนะฮะนั่นก็คือพี่เป็นต่อหายไปเสยเลย <laughs> แต่ก็ยังว่าล่ะครับก็สลับกันไปสลับกันมาแต่ที่มันที่สุดที่สนุกที่สุดนะผมอยากให้อยู่ครบถ้าอยู่ครบๆนะโอ้โหอย่างพีคเลยนะฮะพี่ต่อพี่หมอนพี่ยมพี่วอกพี่อู๊ดนี่ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ <laughs> บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับฉะนั้นทีมงานถ้ามีโอกาสได้ยินนะขอร้องแล้วฮะพยายามให้อยู่ครบๆกันหน่อยอย่าสลับกันไปสลับกันมา มันแบบมันไปไม่ถึงจุดสุดยอดอะที่สุดของเราอะ ในฐานะแฟนคลับซิทคอมเป็นต่อก็วอนขอร้องแล้วกันนะครับผม <laughs> เราก็เพิ่งนึกขึ้นได้นะฮะว่าพี่หมอนเนี่ย แกยังคบกับน้องโจอยู่นะซึ่งอย่างว่าเนาะพี่หมอนหายไปนานน้องโจนี่ไม่ต้องพูดถึงนะหายไป <laughs> ไม่เป็นชาติแล้วเหรอเนี่ย <laughs> หายไปนานมากจนเราลืมไปแล้วนะครับว่าน้องโจยังอยู่แล้วมันไม่มีบทที่พูดถึงน้องโจเลยนะฮะที่สุดแล้วใน EP นี้เนี่ยยืนยันได้ด้วย การพูดคุยของพี่หมอนกับพี่ยมนั่นแหละฮะว่าทั้งคู่ยังคบกันอยู่นะฮะเราก็นึกขึ้นมาได้เขาไม่ได้เลิกกันนี่นา <laughs> แล้วพี่หมอนนี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะแกก็อายุเยอะแล้วแต่พูดไปแกก็มีความน่ารักในส่วนตัวของแกเองอะนะฮะถ้าไม่ได้มองในรูปลักษณ์ภายนอกอะไรมากมายความน่ารักของแกมีเยอะนะฮะจนทำให้ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามที่เป็นวัยเด็กด้วยนะ หนุ่มๆเนี่ยมันก็มาติดมาตอมมาดม <laughs> พี่หมอนกันเยอะนะเพื่อนจำได้ไหมมีหลายคนนะ ที่จำได้อันนี้น้องโจเลยแหละที่เป็นแฟนแล้วยอมเป็นแฟนแล้วจำน้องเจมได้ไหมน้องเจมที่หน้าตาเหมือนโรคจิตหน่อยมาคอยเดินตามจีบพี่หมอนมาแรกๆนี่ก็ใส่ชุดสีเลือดหมูอะสีแดงเลือดหมูนะฮะแล้วก็ใครอีกอะน้องนิกคนเนี้ยก็มาชอบพี่หมอนอยู่เหมือนกันแม่พี่หมอนนี่ท่าทางจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามที่เป็นวัยเด็กเยอะๆเลยนะ <laughs> เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมแล้วสรุปแล้วเนี่ยพี่วอกกับน้องนิกเนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าพี่วอกแนะนำกับพี่หมอนว่าเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อพี่วอกก็คือเพื่อนตะกำเอ้ยไม่ใช่เพื่อนลุงก่ำเนี่ยแหละครับเพื่อนลุงก่ำแกมีลูกก็คือน้องนิกเนี่ยแหละฮะสรุปแล้วก็เป็นเพื่อนพ่อกันก็เลยมาเป็น พี่น้องกันอะไรประมาณนี้แหละแต่ไม่ได้เป็นญาติจริงๆพอพี่ยมรู้สึกว่าน้องนิกเนี่ยชอบพี่หมอนพี่ยมก็เลยไปบอกกับพี่วอกว่าสงสัยแกจะมีโอกาสเป็นญาติกับพี่หมอนแล้วมันหมายความว่าน้องนิกเนี่ยเป็นญาติพี่วอกเหรอมันก็ไม่ใช่เนี่ยพูดไปพูดมาก็ย้ำเรื่องญาติอีกด้วยนะฮะหรือเป็นว่าบทที่เขียนมาผิดหรือว่าเป็นเพราะพี่ยมเนี่ยแกลืมไปว่าบทจะต้องพูดยังไง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะเกิดความผิดพลาดจากไหนก็ไม่รู้แต่ก็ช่างมันเถอะฮะมันก็เล็กๆน้อยๆเราก็จับประเด็นมาคุยกับเพื่อนๆเฉยๆว่ามันมีมุมไหนเท่านั้นเองแหละครับที่สุดแล้วความสนุกมันอยู่ที่อย่างอื่นมากกว่าไม่ได้อยู่ที่เรื่องอย่างนี้หรอกนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราเอามาฝากกันเท่านั้นเองว่าไปก็คิดถึงพี่หมอนในจังหวะที่ชอบเอาแฟ้มลงหัวสามชั่วชูชื้นนะ <laughs> แต่ครั้งนี้เนี่ยพี่อู๊ดไม่โดนนะโดนแต่พี่วอกกับพี่ยมโดนโพงพงพงเข้าไปเลยเรียกว่า <laughs> สะใจอยู่นะ <laughs> แล้วแกแอบแบบว่า มันต้องมีจังหวะอย่างนี้อยู่บ้างนะฮะในซิทคอมเป็นต่อเพราะเราคุ้นมาตั้งแต่นู้น 16-17 ปีที่แล้ว 18 ปีที่แล้วนู่นแหละตั้งแต่อยู่ช่อง3นี่แหละแฟ้มแล้วต้องเป็นแฟ้มสีแดงด้วยนะถ้าไม่ใช่แฟ้มสีแดงไม่ใช่หมอนตัวจริง <laughs> ฟาดป้าป้าป้าเข้าไปนี่ทุกคนนี่แหมถูกใจเหลือเกินนะครับผมไม่ใช่แฟนคลับซิทคอมเป็นต่อที่ซาดิสหรอกนะฮะแต่ว่าแม่จังหวะมันโป๊ป้าโชชะมันได้ฮะมันได้จริงๆแล้วพี่หมอนเนี่ยรู้ตอนไหนว่าพี่ยมกำลังจะวางแผนเพื่อจะกินของฟรีก็เฉลยในเรื่องแล้วนะฮะที่ว่าพี่ยมเนี่ยคือจังหวะโง่เปิดโทรศัพท์ไว้นะครับลืมล็อกหน้าจอสุดท้ายโทรเข้าหาพี่หมอนในขณะที่กำลังวางแผนพี่วอกก็ถึงสังเกตว่าเอ๊ะทำไมพี่ออเดินตามพี่หมอนเข้าไปตอนที่ซื้อกับข้าวมาให้พี่หมอน ที่แท้พี่หมอนก็เรียกพี่ออเข้าไปเพื่อไปวางแผนนำสลอดมาให้พี่ยมกินนั่นแหละฮะเรียกว่า <laughs> พี่ยมโดนสลอดของพี่ออครึ่งขวดไปครั้งนี้นี่เรียกว่าปากซิดเลยนะ <laughs> ภาษาแถวบ้านผมเรียกว่าอุจจาระพรั่งพรูนะ <laughs> ขี้ขนาดนี้แสดงว่าขี้เสร็จแล้วนี่ต้องล้างกำแพงของห้องน้ำเลยก็ว่าได้นะ <laughs> ถึงขั้นต้องสระผมเลย <laughs> เรียกว่าอุจจาระพรั่งพรูอย่างแท้จริงครับผม
นี่อีเจ๊ แกเปลี่ยนเสื้อให้น้องทิพย์ใส่แล้วปล่อยให้น้องทิพย์โดนกระทืบเนี่ยนะทำไมแกเกิดมาชั่วขนาดนี้
ส่วนฉากที่2นะฮะเป็นเรื่องของพี่อู๊ดเนี่ยมาออกอุบายหลอกพี่ก๊อฟขอเปลี่ยนชุดก็คือจะโดนเขากระทืบนั่นแหละครับไปทำอะไรมานั่นแหละก็ไปดูกันแล้วกันนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยพี่อู๊ดเนี่ยแกดูคือแกเป็นเพื่อชีวิตเนาะจริงๆมีอุดมการณ์ที่ดีแล้วก็ในยามที่แบบว่าคับขันจริงๆพี่อู๊ดจะเป็นคนตัดสินใจที่ดีมากเพื่อจะไม่ให้ทุกคนเนี่ยหลงประเด็นในความ ในความถูกต้องหรือมีความดีงามอยู่นั่นแหละแต่ครั้งนี้ดูพี่อู๊ดแปลกๆมาหลาย EP แล้วนะแกดูเหมือนกับจะไม่ค่อยคิดถึงใจคนอื่นอย่าง EP นี้เนี่ยแกไปเปลี่ยนชุดเพราะว่าแกจะโดนกระทืบแกเปลี่ยนชุดกับพี่ก๊อฟก็เพื่อให้พี่ก๊อฟโดนกระทืบนั่นนะแต่ปรากฏว่าพี่ก๊อฟเนี่ยก็ไปเปลี่ยนกับเจมินเจมินรู้ก็ไปเปลี่ยนกับพี่ทิพย์อีก มันก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยเรามามองพี่อู๊ดว่าแกเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมสุดท้ายแกถึงได้ห่วงตัวเองมากกว่าห่วงคนอื่นว่าไปแล้วแต่ละคนก็เป็นเพื่อนๆกันด้วยนะเราไม่กลัวเพื่อนโดนกระทืบอ่ะ <laughs> แต่ก็เพื่อบทที่ให้มันสนุกเนี่ยแหละครับในความเป็นจริงถ้ามันเป็นเรื่องจริงคงไม่มีใครมาทำอย่างนี้หรอกเนาะแต่ก็ยังว่าแหละฮะมันทำให้ ตัวตน character ของพี่อู๊ดเนี่ยมันหายไปจากความน่าจะเป็นของเขานะครับยังไงทีมงานเขียนบทก็ระวังหน่อยนะสุดท้ายเนี่ยเราจะมีมโนคติหรือความคิดต่อพี่อู๊ดหรือ character ของพี่อู๊ดเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปจากเทาๆจะกลายเป็น <laughs> ชั่วชั่วดำสุดนะ <laughs> มันมีจังหวะหนึ่งนะตั้งแต่เราแกะตัวอย่างแล้วพี่ก๊อฟเนี่ยแกพูดอะไรกันแน่เนี่ยเพื่อนๆลองฟังดูสิ
ปากดีนักนะอีเจ๊ เอาอีเจ๊นี่เหรอวะเหมาะที่สุดแล้วเหมาะที่สุดแล้วเหมาะที่สุดแล้ว
นั่นแหละผมก็ยังงงๆอยู่นะตกลงแกพูดอะไรเนี่ยลองฟังแบบช้าๆก็ได้อะ
เหมาะที่สุดแล้ว
เนี่ยมัน แกบอกอะไรของแกก็ไม่รู้เพื่อนๆรู้ไหมอ่ะพอจับได้ไหมหรือว่าเป็นเพราะแกพูดผิดแล้วทีมงานไม่เอาออก เราเอามาอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเป็นคำพูดที่ผิดหรือเปล่าหรือแท้จริงมันมีความหมายอะไรกันแน่เพื่อนๆพอจับใจความได้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับบอกกันหน่อยว่าแกพูดอะไรกันแน่นะครับผมตามไม่ทันจริงๆครับแล้วก็ครั้งนี้นะครับพี่ทิพย์ถึงแม้จะเป็นคนจิตใจที่ดีงามขนาดไหน แต่เมื่อพี่อู๊ดกำลังจะถูกกระทืบครั้งนี้พี่ทิพย์เนี่ยแกบอกว่าให้เป็นไปตามกรรมสนองกรรมแกคงจะแค้นมากครับที่ว่า <laughs> สุดท้ายเนี่ยที่ว่าพี่อู๊ดเนี่ยไม่ห่วงเพื่อนเลยแล้วก็หาตีนให้เพื่อนเสมอนะฮะแกก็เลยคิดว่าให้สนองกรรมซะบ้างก็ดีจะได้คราวหน้าจะได้ไม่ต้องทำอะไรให้เดือดร้อนคนอื่น มันก็เป็นเรื่องดีนะฮะบางครั้งบทเรียนที่ดีก็คือให้เขาไปเจอในสิ่งที่เขา พลาดพลั้งและทำผิดเองเพื่อเขาจะได้จำในเรื่องราวของตัวเองนั่นแหละครับแม่มาสาระดีๆเฉยเลย เอาละครับเรื่องราวของการคุยกันต่อของเป็นต่อ EP ล่าสุดก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีมุมไหนมีประเด็นไหนที่อยากแบ่งปันกันก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดไปเรามาแกะตัวอย่างกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วครั้งนี้เนี่ยพอใจจะเปิดใจให้กับความรักใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามการแกะตัวอย่างกันครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดี ครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.